สวัสดีค่ะ มารีวิวลานกางเต็นท์สุพรรณบุรีกันค่ะ ชื่อว่า The Local Camping and Farm นะคะทุกคน แผนที่ก็ปักหมุดตามนี้เลยนะคะ เส้นทางก็ขับง่าย ขับสบาย แล้วก็ GPS ปักตรงนะคะทุกคน ลานกางเต็นท์นะคะจะตั้งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จากเส้นทางหลักนะคะ แล้วเราเลี้ยวเข้ามา ทางที่จะเข้าไปสู่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ เราจะขับผ่านชุมชนนะคะทุกคน ซึ่งถนนน่ะ คือได้สอบถามพี่ที่ร้านค้าแล้วนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเหมือนอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างถนนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะยังเป็นทางลูกรัง แล้วก็ไม่ได้แบบเรียบมากนะคะ จะมีการแบบขึ้นเนินลงเนินบ้างนะคะ เป็นระยะแต่ว่าไม่ได้ชันมาก แล้วก็จะบอกว่าวิวข้างทางก็คือไม่ได้แย่เลย คือสวยดีมาก ถ้าฝนตกนะจะยิ่งแบบเขียวขจีเลยทุกคน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสะพานเหมือนสะพานข้ามน้ำนั่นแหละ จะเห็นเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ทางผ่านเนี่ยค่ะ เราจะผ่านแบบรีสอร์ท แล้วก็ที่พักสถานที่ท่องเที่ยว ประปรายตามริมเขื่อนริมอ่างเก็บน้ำเลยนะคะทุกคน แล้วส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นถนนที่เดี๋ยวเราจะผ่านชุมชนนะคะ เหมือนเป็นหมู่บ้านค่ะ ชุมชนริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนี่แหละ ก็จะมีป้ายบอกว่ากรุณาขับช้าๆนะทุกคน แล้วอันนี้วิวก็คือดีมากเลย ก็จะมีที่พักรีสอร์ทลานกางเต็นท์เยอะแยะมากมายเลยค่ะในจุดนี้นะคะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นที่พักอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีป้ายนะคะ เดอะโลโคนะคะ เราก็จะแยกมาทางนี้เลย ตรงมาประมาณ 200-300 เมตรได้นะคะ ด้านหน้าก็จะ ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ตามป้ายเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะคะ ซ้ายมือจะมีรถเข็นนะคะ อยู่หน้าห้องน้ำ ส่วนจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่สามารถจอดรถได้นะคะ แล้วก็ลงของ แล้วก็เข็นของมากางได้เลย The Loco Camping and Farm นะคะ จะเป็นการจองล็อกแบบจองล็อกไปเลยอะทุกคน แอดมินเขาจะส่งลิงก์ให้เรานะคะ แล้วเราก็ต้องเข้าไป Booking ในเว็บไซต์ ว่าเราจะเลือกอันไหนอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าก็ง่ายสะดวกดีค่ะ มันเป็นแบบเราจะไปถึงกี่โมงก็ได้ ยังไงเราก็ได้ตรงที่เราจองอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ที่นี่ยังมีห้องพักด้วยนะคะ เป็นห้องพักสไตล์โบกี้ตู้นอนรถไฟอะค่ะทุกคน ก็คือสามารถดูในเพจที่เราแปะไว้ให้ต้นคลิปได้เลยนะคะ จะมีรีวิวอยู่แบบสวยงามมาก ก็คือได้วิวอ่างเก็บน้ำเหมือนกัน คือสวยมากจริงๆค่ะ ที่นี่อากาศดี ลมแรงนะคะ แล้วก็ถือว่าอากาศแบบไม่ร้อน แล้ววิวก็คือแบบ 270 องศาได้เลยอะทุกคน ข้างหน้าก็คือช่วงนี้เป็นน้ำลงอยู่นะคะ น้ำมันจะลดใช่ไหม เราก็สามารถแบบเดินลงไปชมวิว เดินลงไปพายเรืออะไรได้ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีพายเรือคายักฟรีนะคะ ตกปลาฟรี มีชูชีพให้ฟรีด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จุดต่อปลั๊กไฟก็คือมีทั่วลานทุกล็อกเลยค่ะ มีทุกล็อกของใครของมันได้เลย แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบแยกห้องอาบน้ำกับห้องสุขานะคะ อ่างล้างหน้าก็มีเยอะ ส่วนซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะมีให้อยู่ ตรงข้างห้องน้ำเลยค่ะ แล้วก็มีรถเข็นให้บริการ ที่นี่มีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกตอนค่ำ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะ แสงอาทิตย์อะค่ะ มันจะสะท้อนกับแม่น้ำนะคะ ซึ่งมันจะให้อารมณ์แบบสงบสวยงามแล้วก็โรแมนติกมากเลยทุกคน ที่นี่ยังมีคาเฟ่ให้บริการนะคะ ด้านบนของลานกางเต็นท์นะคะ ก็คือเขาจะเปิดทั้งร้านอาหารแล้วก็กาแฟเครื่องดื่มทุกอย่างเลยค่ะ แล้ววิวที่เรามองจากร้านกาแฟนะคะ ก็คือวิวดีมากสุดลูกหูลูกตานะคะ รายล้อมด้วยภูเขานะคะ เรามากัน2คืนนะคะ อันนี้จะเป็นคืนที่2 ลมแรงมาก แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เก็บของกลับบ้านกันค่ะ จะบอกว่าลานกางเต็นท์ลานนี้คือคุ้มครบมากนะคะ ทั้งเรื่องการเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาประจำอยู่ที่ลานตลอดนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ อย่างที่บอกไปในคลิปนะคะ ก็คือครบครันเลย วิวค่ะสำคัญมากๆ ก็คือวิวก็คือหลักล้านจริงๆค่ะ ครบมาก คุ้มค่ะบอกเลย คนละ 250 เท่านั้นค่ะ เราถือว่าโอเคเลยค่ะสำหรับการมากางเต็นท์ครั้งนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิวลานครั้งแรกของเรานะคะ ซึ่งเราก็คือเคยไปกางมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสทำคลิปสักที ก็เลยเปิดฤกษ์งามยามดีด้วยลานเดอะโลโคสุพรรณบุรีกันเลยนะคะ ก็ถ้ามีข้อติชมแนะนำนะคะ รบกวนคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ